ถ้าเล่นอย่างนี้ผมบอกเลยชาร์จหนึ่งคันเล่นได้เป็นวันนะครับกำคันเร่งอย่างนี้แตะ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 อย่างเงี้ย นะ
อ๋อถ้าบิดไม่หมดมันจะไอ้นี่ใช่ไหมคุณ
ถ้าเราเลี้ยวน้อยมันวงก็จะกว้างถ้าเราเลี้ยวเยอะมันก็จะแคบลงเหมือนขับรถนะครับ
มันจะกว้าง มันจะกว้างใช่ไหม
หลักการเดียวกัน ครับสวัสดีครับกับวันว่างๆนะครับกับเรือ ft009 นะครับเป็นเรือไซส์ขนาดกำลังดีนะขนาดพกพานะครับเป็นเรือพร้อมเล่นนะครับที่ทางเพจเราจัดจำหน่ายนะครับโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบเล่นกันส่วนสเปคนะครับเดี๋ยวผมเล่นไปผมจะพูดไปว่ามันทำงานยังไงนะครับเบื้องต้นชาร์จแบตให้เต็มแล้วปล่อยเลยตามมา สบายครับ มา โอเค รุ่นนี้นะครับมันจะมีทับทิมอยู่ โอเคปุ่มบนนะครับจะเป็นปุ่มทิมคันเร่งนะครับ ปุ่มล่างจะเป็นปุ่มทิมซ้ายขวานะครับเราลองดูอาการก่อน ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มทิมซ้ายขวานะครับ009ข้อดีอย่างหนึ่งเวลามันคว่ำมันจะพลิกกลับมาเองนะครับ แบตที่ผมเอามาเล่นแจ้งก่อนผมเป็นแบตลิโพ2เซลล์นะครับ นี่ดูวิ่ง วิ่งบาเลือด มีเบรกด้วยถอยหลังได้นะครับรุ่นนี้ นี่ถอยหลังได้ นะสับเป็นโดดวิ่งโดดตึ๊ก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 เลยนะครับถ้าเล่นอย่างนี้ผมบอกเลยชาร์จหนึ่งคันเล่นได้เป็นวันนะครับกำคันเร่งอย่างนี้แตะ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 อย่างเงี้ย นะ
อ๋อถ้าบิดไม่หมดมันจะไอ้นี่ใช่ไหมคุณ
ถ้าเราเลี้ยวน้อยมันวงก็จะกว้างถ้าเราเลี้ยวเยอะมันก็จะแคบลงเหมือนขับรถนะครับหลักการเดียวกัน
มันจะกว้าง มันจะกว้างใช่ไหม
เนี่ยน้องเขาเอาเข้าตะลิ่งแล้วเป็นไงล่ะนี่
การตกเรือไม่ใช่การตกปลา ตกเรือค่ะ
ครับ
ดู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 
ได้แล้ว
ดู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 ลำบากนะ
อ๋อมันไม่มีสามทางนะ
นะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเรื่องแค่นี้เรื่องเล็กอย่างนี้เราก็ค่อมหางเสือไปเลยครับ เดี๋ยวสายอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะมีวิธีการเล่นเรือ ต้องมีวิธีการตกเรือด้วย
ตกเรือด้วยนะครับมันจะก็เป็นของคู่กัน แล้วก็วิธีการ พันครับ
สอนวิธีการตกเรือนะ เที่ยว
เดี๋ยวนะ นิดนึงนะครับ จะตัดนะถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆครับช็อตนี้หายาก มา ปิดมาลองนิดนึง ฮะ ไหลมาเทมา จบ เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อย